สบายดีพี่น้องปองปายมือทู่สุขคุคนยินดีต้อนรับก็ซื้อซองเบาใจคือเก่าพี่น้องเมื่อน,นี้เด้อปุาใจสีมาว่าเรื่องทุกคนก็คือสีข้างข้าในใจเนาะผู้ที่ติดตามเบาใจ้แตแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันนี้นะคือสี่ข้าใจเนาะว่าเป็นอย่างในการเฮดคอนเทนต์ซอยเหลือผู้คนคือบรเห็นไปแล้ว แล้วอีกอย่างเวลาไปแล้วพ่อคนเจ็บคนเป็นคือบผ้าไปรงเบาะโง่โงบานอย่างนะหลายอย่างละเหตุผลดื้นๆที่ทุกคนคือสิค่าใจแห้งนะพี่น้องมีคนคอมเมนต์เข้ามาตลอดเลยคืออย่ามาฝากพี่น้องไวน้นะว่าสิ่งที่เห่าเห็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาต,ตั้งแต่ ต้นๆจนฮอดปัจจุบันนี้ความที่เห่าไปหาผู้คนเห่าหนี้ทุ่มเททั้งเพื่อแห้งกายแห้งใจแล้วก GA, บ็บโบยาถิมผู้คนไว้ทั้งหลังขอบครัวใดเท่าถิมได้เทาก็ถิมในความที่ว่าถิมนี่ก็คือเหา่าเขาลดย้อนได้แล้วเหาก็ปป้อย คือประมาณนี้เพราะว่าเฮ้าเนาะสิ้ซอยเข้าไปตลอดชีวิตกัเป็นไปบบได้ซอยได้เท่าที่เฮาซอยได้ในอดีตบางเคสหาก็ป่อยก็คืออย่างเส้นเคสน้องสมใจเนาะอบครัวน,น้องสมใจนี่ก็คือเฮ้าทิมน้องบบได้ก็คือสาเหตุก็คือเฮ้าหรือโตนเฮาสงสารน,น้องสงสารน,น้อง เพราะว่าน้องอาอยุ12 1บาปีแต่เป็นสาวรักในครอบครัวนะแล้วก็เป็นอย่างคือหฮาวผ้าแม่น้องสุขให่ไปโรงบาลอันนี้เป็นคำถามที่เฮาตอบบ่ได้เป็นคำถามที่ตอบบ่ได้เอาเป็นว่าผู้ใดากคู่อย่างรายละเอียดอีย่างนี้ทักมาทั้งหลังไม์เฮาได้ดีวเฮาสิว่างไอดีไล่ เฟซบุ๊กอย่างผู้ใดสอบถามข้องค่าใจเรื่องใดก็สามารถสอบถามเขามาได้สิ่งที่เขาเหตุทั้งหมดเขามีเหตุผลในการยุดทธรคิดบางอย่างเขามีเหตุผลทุกอย่างโบแมนอยา,ากเหตุและเห็ดอยากยุดและยุดอยากเศร้าและเศร้าโบแมนเขามีเหตุผลเพียงพ่อแต่ว่าเราต้องเอามาเทียบว่ากลุ่มนั่นคือเหตุดได้กลุ่มนี้คือเหตุบ่ได้นั่นอันนี้เฮาก็ตอบบ่ได้คือกัน เอาเป็นว่าเหาบบได้อยากถิ่มคนคังกลังทางแบบนี้เหาก็อยากซอยให้มันตลอดฟอดฟังอยากไปเรื่อยๆแบ่งเบาเท่าใดได้ไดเฮาก็แบ่งเบาไปในเมือ่อใดมือหนึ่งที่มันดําเนินการต่อไปบบได้แล้วเฮาก็จะเป็นได้ยุดยุดเเ็ดในใจเฮาก็บบได้อยากยุดดอกพอเพราะว่าเฮากับ จุดกำเนิดของเขาก็ขึ้นมาด้วยตัวนี้กมัมแอนยูเล็กๆขเขาเฮ็ดคลิปวิถีชีวิตเนาะพ่อได้เขามาสอยเหลือวผู้คนก็มีคนติดตามกันเขามาหลายมันคืออยากมืดปะก็คืออยากให้พี่น้องหูไว้ว่าเ้านั้นมีเหตุผลสิ่งเท่าเห็ดทุกสิ่งทุกอย่างบบแมนอยากเศ้าละเศ่าอยากยุดและยุดบบแมนจังสันเดอ้อพี่น้อง บางสิ่งบางยางมันอาจจะบริาัทตอบได้เขาตอบว่าได้แต่ยังหู้รยละเอียดนะทักมาทั้งอันนี้คือเส้นเป็นอย่างคือโบผ้าไม่น้องสนใจไป็ลงบาลคําถามตัวนี้นะมันมันตอบออกซื้อโ่ได่ใช่ไว่ามันออกซื้อบ่ไร้ขันยังหูและทักมหาและถามด้วยตัวเองโลดโทรมากก็ได้ทางเฟสทางอย่างนะคือบอกซอยผ้าไปลงบาลไม่น้องสนใจ จนให้เกิดกับครอบครัวเจ้าพุ่นบ่เจ้าจึงพาไปคอมเมนต์ไปนี่กับู้ซึกว่ามันมัน,ม,น,ม,นมันแกแห้งเ,เกินนะมันแห้งเกินคือแม่น้องสมใจนี้เฮาก็ให้เงินแล้วไปหาหมอให้หาให้เราไปหาหมอเฮาก็แนะนำอย่างทุกอย่างตของเฮาบรมารถพาไปได้สถานที่แบบนั้นก็คือโรงบาลสถานทียน กกรัศกาลนะเขาก็ไปว่าวาแจ้งนะนะก็ว่าเขาข่าวประมาณแบบว่าเห่ายุดเหตุคลิปนี่ก็มาม,มันมันมีเหตุผลของเหาเขาจึงได้ยุดการเหตุคลิปซะหลือผู้คนเป็นเป็นปีนี่เขาก็สาเหตุเขาจึงอยากกันเข้าป้าเข้าดงเขามีเหตุผลของเหาแล้วกับผู้ทัดทึกผู้ใดถ้าผู้ใดเป็นเหาก็ คือสิบยุดคือกันชูระบอกให้ยุดนยเนาะเขาก็ยุดเขาจะดื้อลัางไปให้อย่งมันมีผลลบต่อตัวเองเขากประยัดว่าหลายถ้าจะหู้อย่างกระทักเขามาบางคำมันก็าหุนห่นแห้งเกินไปนะคันว่าโบเข้าใจโบโบเข้าใจแต่ว่าอยักหู้กับทักเข้ามาหาเฮ้าเขาก็สิตอบ แอดไลน์มากก็ได้หรือว่า Facebook ส่วนตัววอทช์แอพก็ได้เฮามีข้อมูลติดตอ่อให้พี่น้องเกือบเกือบทุกคลิปอ่ะแหละมีข้อมูลติดตอ่อเฮาอยู่บอกเข้าใจกะเปิดเข้ามาเบิ่งคลิปนี่ยอยากติดตอ่อหาผู้นี้อยากติดตอ่อหาเฮาก็คือให้ลูกให้หลานท่านที่ให้ก็ได้อยากเข้าใจได้เฮาสิปิดโคตรบอกเองเห,เหตุผลที่มาที่ไปนะ เฮาเชื่อว่าทุกคนต้องข้างค่าใจอะไรคันชิว่านี่ในการเริ่มต้นแบบเดินสายนี่กับเป็นแรกๆอะไเฮาถือว่าจุดเริ่มต้นเลยในการไปแต่ว่าจุดมันก็มีที่มาที่ไปของของเฮ้าบางเรื่อบันกาเฮ้านี่ได้ได้ครับความกดดันจากเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆอันนี้มันมันก็หลายนี่แหละอยากให้ทุกคนหูว่า ที่เฮ้าเข้าดงเข้าป้าเฮาก็อยากเฮ็ดแต่นี่เฮ้าก็ต้องเฮ็ดต่อไปยูทูบนะเฮาบุ๋มสมถถัตถิมได้แมนยูคอนเทนต์ตัวนี้อาจจะเฮ็ดบ่ได้คือคอนเทนต์ที่พี่น้องมากนี่เฮาอาจจะเฮ็ดบ่ได้ไปบ่ได้เล็กนิดหน่อยได้ยูในการสรวอยเรือผู้คนก็คือซื้อเขา่าสารอาหารแหง่งบางคิดบางคขตกับเงินจากการเฮ็ดคิปของเฮ้านี่แหละไปแบ่งปันผู้คนมันมคือแต่ก้อน ก็คือเฮาได้ยุดมาเป็นปีแล้วละ่ะแต่เฮาได้รับความกดดันมาซูมมือแต่เฮาบม่เข้าใจว่าเป็นอย่างคือบอ,อทักมาถามแบบโดยตรงเลยโดยโตรงของเฮาเองเลยทักถามเฮาจะเป็นคนตอบเองตอบแซดอีกอย่างกะบอกว่าแฟนเพจหรือว่า Facebook ส่วนัตไลฟ์วอทช์แอพกับมีเมดในหนาเข้าไปในนาน โปรไฟล์ของเฮาก็ได้ใน่องบจ่าจมันจะมีข้อมูลติดต่ออยู่ในหันเขาใส่หมดทางอีเมลทั้งอย่างก็ได้แต่ทางที่ดีก็ข้อมูลติดต่อตัวมันโทรได้อหละมันจึงฟังเสียงกันชัดๆเหตุผลนีอย่างกับเฮาเสียอธิบายสะฟังมันเรื่องเบ่ามันก็ะอยากเบ่าอะไรแต่มันมันเบ้าออกมาบ่มดแต่ภาพก อนทิวาจย่างไดเลยเขาก็เข้าใจแล้วพี่น้องเนาะกับบางคนกับบบบเข้าใจอีหลเป่เข้าใจกับบางที่มันกระหุ่นแห้งเกินไปได้คําว่าไปยังคื้บโพาไม่ชูใจไปให้เกิดกัรอบบรัวเจ้ากอนบ่อเจ้าจิงพาไปบางเทือมันกระแห้งเกินไปเขามีเหตุผลของเขาอยู่แล้วแต่ก่อนเขายังพาน้องปากกระปอกไปพาตัดพาผู้นี้ไปลงบานพาผู้นั้นไปลงบานแต่ก่อนนะ มันปกติมันเดินได้เขากับเดินเทาก็บ,บร,ริเมนอยากเห็นแกตโตแบบนั้นดอกแต่ว่าในเมื่อมันบางทีแล้วคือจะคู่ก็คือติดต่อมาหาเท่าโดยตรงี๋ยวเท่าสีอธิบายสูฟังเพราะว่าคลิปบางคลิปนะคลิปที่มันมีเนื้อหาบางอย่างนะผัดพี่น้องบริข้ามาเบิง้งแบบน,นี้บริข้ามาเบิ้งก็เลยแบบ ขาดการติดตามในอย่างก็เลย่เ hmm. ห็นบางคนก็บ่บ่เข้าใจอันี้ก็บ่ได้ให้บริเคียดอีหอย่างดรกพี่น้องแต่ว่ามาอธิบายในมุมมุมกว้างว่าซะคือจะหู้ให้ติดต่อมาเฮาใส่ข้อมูลยูได้หนีเบิดแล้วบว่าเฟซไลน์อย่างกับทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาว้าไปแล้วในเบื้องต้นนะแหละะฝากในเด้อพี่น้องเด้อจังไดกัน เฮ่าน่ะาว่าเฮาจุดเจียวผู้ใดได้ตัวเฮ่ากับเรื่อยๆ่แหละก็คือคอนเทนต์เฮ่าตอนนี้เฮาก็สิเข้าดงข้าป่าซื้อเครื่องซื้อของซอยเด็กน้อยเด็กนีประมาณนี้เฮ่ากับิืบุกเข้าไปสัมภาษณ์ขบคุณครบควนนีกคับคือพี่น้องเห็นแล้วมันโดนแล้วเขาบวได้เฮ็ดนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปเมิดพี่น้องโอเคขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้อง